เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เวทีสัมมนาขับเคลื่อนกองทุนค่ะ โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดการสัมมนาขับเคลื่อนกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรภาคอีสาน ประเดิมเวทีแรกที่จังหวัดขอนแก่น ย้ำรัฐบาลจะใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพื่อทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มเป็น 3 เท่าภายใน 4 ปี เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะนายเอกภาพพลซื่อ โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดสัมมนา จัดทำแผนยุทธศาสตร์ระดับจังหวัดปีงบประมาณ 2568 ค่ะ และสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ที่โรงแรมอวานีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดขอนแก่นโดยมีคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร คณะกรรมการจัดการหนี้ของเกษตรกร คณะที่ปรึกษาสำนักงาน และคณะอนุกรรมการจังหวัด สาขาจังหวัดละ 17 คน รวมทั้งหัวหน้าสำนักงานสาขาจังหวัดใน 20 จังหวัดภาคอีสาน และผู้ปฏิบัติงานระดับจังหวัดกว่า 500 คนเข้าร่วมการสัมมนาค่ะ
สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มีองค์ประกอบที่เรียกว่าคณะอนุกรรมการจังหวัด ในสาขาจังหวัด 77 จังหวัดทั่วประเทศ โดยมีบทบาทหน้าที่ในการเสนอนโยบาย แผนงาน และงบประมาณประจำปีของสำนักงานสาขาจังหวัด กำกับดูแลให้คำปรึกษา และแนะนำแก่สำนักงานสาขาจังหวัด สนับสนุนงานในด้านการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ด้านการจัดการหนี้ของเกษตรกร และด้านการประชาสัมพันธ์ผลงาน ตลอดจนการประสานกับหน่วยงานภาคีภายนอก โดยการจัดสัมมนาจะแบ่งเป็น 4 ภูมิภาคได้แก่ ภาคอีสานจัดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จังหวัดขอนแก่น ภาคใต้วันที่ 26 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภาคกลางวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม 2568 ที่จังหวัดเพชรบุรี และภาคเหนือระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 มีนาคม 2568 ที่จังหวัดพิษณุโลก
ด้านนายเอกภาพพลซื่อโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้กล่าวว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยากให้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเป็นที่พึ่งของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ โดยเฉพาะการแก้ปัญหาหนี้สินและฟื้นฟูเกษตรกรค่ะเพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกทั้งรัฐบาลยังขับเคลื่อนตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพื่อทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มเป็น3เท่าภายใน4ปี เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรกร ท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับท่านให้ความสำคัญกับเกษตรกรโดยเฉพาะกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับท่านอยากให้เป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศโดยเฉพาะการแก้ปัญหาหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรนะครับนอกจากการแก้ปัญหาหนี้สินแล้วท่านอยากให้เน้นไปที่การฟื้นฟูทำอย่างไรเกษตรกรหลังจากที่ทางกองทุนนี่ ได้ซื้อหนี้มาไว้ที่กองทุนแล้ว แล้วเกษตรกรรายนั้นนะครับถึงจะมี เรียกว่ามีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับแก้ปัญหาในการพัฒนานะครับอันนี้คือหลักๆของทางของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ